สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์นะครับ ก็ เรามาเติมของ Hino น้อยกันอีกแล้ว ก็มาจอดอยู่ลานช่างหน่อยนะครับ ร้อนมาก แต่ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงแล้วนะ นี่พี่บอลกำลัง รื้อออกไหมพี่
ออก
เอาบล็อกยิงไหม
เนี่ยหักแล้ว
อ๋อ ก็เดี๋ยวจะใช้โครงเป็นโครงเดิม ก็รื้อเครื่องมือเรื่องอะไรออกมาหมดแล้ว ก็จะเปลี่ยนไฟราวข้าง Hino น้อยนะครับ ก็จะเป็นหลอดไฟญี่ปุ่นเก่า พอดีผมได้มาจากในเพจนะครับ ที่เขาขาย เป็นหลอดไฟญี่ปุ่นเก่า
บล็อกไหนมา
มันจะเป็นหลอดแบบนี้นะครับ มันจะดูแบบคลาสสิกมาก กล่องนี้ผมได้มา6 ดวง นี่ อันนี
อันนี้ต้องดัดหน่อยไหมเนี่ย้
เก็บขานั้นน่ะเหรอ ค้อนตีแป๊บเดียวพี่ ตีเข้าไป
ขาดเปล่า
ฮะ
วัคซีนจะขาดเปล่า
ไม่ได้ขาดหรอก ก็เดี๋ยวผมจะแกะโครง โอ้ย
ได้ไหม
ได้ แล้วก็นี่ครับ ได้มาทั้งหมด16 ดวง นี่ผมได้ชุดนี้มา2 ชุด ขาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไปใส่ตรงหางผม
ได้ไหมเนี่ย
เอา ไม่มาพี่ ต้องแยกอะ มีตัวแยกไหมอะพี่
เดี๋ยว เอาอันนั้นมาได้แหละ ลองใส่ดูเลย
พอดีปะ
ดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะ
ขายเลย ไปขันใส่เลยแต่ว่าอีกอันนึงนะ
กัน
อันนี้มันไม่มีนะอันที่ถอดไปแล้ว
ยังไม่มีถอดเลยพี่ถอดแค่อันเดียว มันจะใส่คู่กันได้ปะวะ
เนี่ยมันจะใส่คู่มันจะติดอย่างนี้ป่ะเนี่ย
อ่ะดูดิพี่ลองทับดู ได้ ไหม น่าจะชิดพอดีอ่ะ ชิดพอดีปะ
หน่อย นิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดเดียวเอง อาจจะต้องมีหั่นหน่อย
อ๋อ เดี๋ยวลองเอาตัวแยกให้มันไปกลางๆก่อนนี้กัน นี่ครับผมได้ขาตัวนี้มา2 ตัว เดี๋ยวเจอกัน
นี่คุณเจเบอร์8ไหม
มีอยู่ตรงกล่องเครื่องมือนะพี่ มันเบอร์8หรือเบอร์6
เบอร์8
มันถ้าเบอร์6อันนี้เรียบร้อยเลย สว่านก็ได้พี่บอลยิงปรุดปรุดปรุดเลย สว่านแต่ต้องประกอบชุด เดี๋ยวผมต้องมานั่งรื้อขาก่อนนะครับ
ก็มีเบอร์6ด้วยเหรอน็อตอ่ะ
มีเบอร์6อ่ะ มีน็อตมีนะเบอร์6อ่ะพี่
เดี๋ยวโซนิกพี่มีเดี๋ยวพี่ไปเอาโซนิกพี่มาฉีด
อันนี้เบอร์8อะ
8
โอเค
เดี๋ยวไปเอาโซนิกมา
ผมต้องมานั่งรื้อทุกตัวนะครับ แล้วก็ แกะขาทำความสะอาด ซื้อของญี่ปุ่นมามันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะพร้อมขาพร้อมอะไรเลย ขาไหนใช้ไม่ได้เราก็ออกครับดูแบรนด์เขาดิ ญี่ปุ่นแตะ โอเคทุกคนเดี๋ยว รื้อชุดนี้ออกก่อน โทแนกฉีดเดี๋ยวผม
ของเราก็มีอยู่
ไปประกอบเครื่องก่อนแป๊บเดียวยิง น็อตยิงนะปุ๊ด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  อันนั้นออกแล้วออกอยู่แล้วพี่ โอเคอันไหนไม่ออกค่อยฉีด พี่บอลกำลังแต่งทรงอยู่สว่านมีพี่ ตัวสกัดก็มีนะ อ๋อน็อตมันขาดใช่ไหมตัวนั้นอ่ะ
ไม่ใช่หัวมันออกไม่ได้
อ๋อ
หาน็อตจับไม่ได้
ตีพุ่งเลย
ไอ้เนี่ย สกัด
สกัดอยู่ผม
มาสกัดดาวรุ่งเลย
สกัดดาวรุ่งอยู่ตรงนั้นนะตรงสว่านนะพี่ซุ้มล้อพี่ ซ้าย เอาสว่านติดไปด้วยก็ได้ เจาะ
ได้
ได้แล้ว
มีหัวขาดก็ขาด
เนี่ยครับก็รื้อ
จบแล้วทำงานทีเดียว
ใช่รื้อออกมาหมดแล้ว ก็ของเก่า ทำใจหน่อย ตรงนี้มันเป็นสนิมพอขันแล้วมันตามนะครับ ก็เดี๋ยวเอาครีมล็อก บีบหัว ครีมล็อกบีบหัวแล้วก็ขันเอา แล้วก็ทำความสะอาดหน่อย เดี๋ยวให้พี่บอลรื้อตัวนี้ก่อนสักฝั่งเดียวก่อน แก้วมันก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวทำความสะอาดหน่อยแต่ว่ามันก็เอี่ยมอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันอยู่ข้างใน ดูครับ มันจะกระจายอย่างนี้นะมันจะกระจายจะไม่แทงตานะครับกระจายออกแล้วก็พุ่งออกอย่างนี้นะครับ สวยแน่นอน มันจะดูแบบคลาสสิกมากหางจะดูแบบคลาสสิกมากเพราะว่ามันใส่ไฟเหมือนแบบ สมัยก่อนอ่ะมันเป็นไฟที่สมัยก่อนนะ นี่ครับ ญี่ปุ่นเขาไม่ใช้แล้ว <laughs> เราก็เอามาใช้ต่อได้ ถ้าอย่างของผมมันจะเป็น LED เลยเห็นไหมที่ผมไปใส่มาล่าสุด อันนี้มันต้องใส่พร้อมแป้นเพราะว่ามันเป็นพนัสมันต้องใช้แป้นแต่ RCK ไม่ต้องใช้แป้นครับเพราะว่ามันมีแป้นอยู่ในตัวอยู่แล้วดีเลย เนี่ยครับ พี่บอลกำลังจัด Hino น้อยก็เติมของเรื่อยๆนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไปเติมบางฝุ่นมาเห็นไหม น่ารัก หยุดแล้ว เราต้องมาลุมทำตัวนี้พี่บอล นี่ครับถ้าอย่างเงี้ยใหม่มันก็จะมีตัวใหม่ตัวเก่านะครับ เราสามารถขันได้เลยเดี๋ยวทำความสะอาดก๊อกน้ำก็อยู่ตรงนี้พอดี ไอ้ตรงเนี้ยข้างในโดนน้ำได้เนาะไม่เป็นไรเนาะ
ได้
ล้าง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 เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวใช้นี้ไปก่อนเดี๋ยวถ้าไม่นั้น ขั้วมันค่อยจะละลายอันเนี้ย
อ๋อมันร้อน
ใช่
ก็เดี๋ยวใช้หลอดเดิมไปก่อนนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมสั่งเป็นหลอด LED มาใส่ให้ เอาแบบไฟเลี้ยวแบบข้างประตูกระพริบปิ๊บ
เออ
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
อย่างเงี้ยแจ๋วเลยเนี่ยอ๋อมันเลื่อนได้
ใช่มันเลื่อนได้พี่บอล มันจะแบบพอไฟเลี้ยวมัน อย่าให้ชุดนี้ขาดกัน อันนี้ของผม เดี๋ยวเอาไปใส่ ท้ายหาง แต่ว่าไม่น่าจะได้ใส่วันนี้หรอก ลองใส่ได้เลยนะพี่
ใส่ได้เลยเนี่ย
เนี่ยคู่กลางคู่กันพอดีนะพี่บอล ไปเดี๋ยวพี่บอลใส่ อันนี้ต้องมานั่งหรือ ช่วยกันนะเนี่ยต้องจับคนหนึ่งแล้วขันคนหนึ่ง
เดี๋ยวใส่ข้างก่อน
อันนี้กาวเหรอ
ใช่
เดี๋ยวแล้วอันเนี้ยอันนี้ไฟเลี้ยว
อันไหนก็ได้ แต่มันจะไม่ตรงกันเฉยๆแค่นั้นเอง
แล้วก็ดึงออกเลยดิ
มันจะ เป็นคู่หน้าคู่หลัง
อันเนี้ย
ดึงออกได้เลย ไม่ต้องงง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไล่อันนี้ใช้ไม่ได้แล้ว ทำไมกาวมันอยู่ตรงนี้เลยวะ
เนี่ยกาวติดแล้วเนี่ย พอติดกับอันนี้มันก็ติดกันแล้วเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวเอานี้ สอดเอาสายไฟ
เอานี้ไว้ตรงกลาง
สอดเข้าไป
เดี๋ยวด้วย
โอเค
ดึงอีก โอเค
โอเค ขยับได้ ตรงนี้โครงมันจะเบี้ยวหน่อย ไม่เป็นไรหรอก
เอ๊ะขยับอันนี้นะเดี๋ยวนะ ใส่น็อตก่อน
ใช่
แล้วของโบราณมาแล้ว
ของโบราณ มันคลาสสิกเลยนะถ้าใส่เนาะเพราะว่ามันคลาสสิกมากเลย
เอ๊ะเดี๋ยวไปซื้อ ที่มันเป็นสีอะ ที่มันเป็นสีเหลืองอะเอาไว้ใช้ไฟใส่ไฟเลี้ยวแต่ครอบแล้วครอบขาวอย่างนี้แหละ
ใช่ ใช่ ขาวขาวเหมือนเดิม
อ่ะขยับอันนี้นะ เอ้ยไม่โดนเอ้ยเราต้องเอาตัวคุมมาคุมก่อน
ตัวคุมใส่ได้เลยเดี๋ยวตัวเนี้ย ถึงสบายเลยพี่
ได้ไหม แม่ตัวคุมมาคุมเนี่ย
แต่มันแอนเลยทีเนี้ย
<coughs> มันแอนเลยแอนแค่ตัวเดียวเนี่ย ขยับไปนู่นนะ ไม่ใช่ตัวนี้
อันนี้สุดแล้ว นี่ เราตัวครอบสองตัว ตัวครอบนี่เป็นแก้วนะ แต่แก้วโคตรหนาเลยแก้วญี่ปุ่น ได้ไม่ถึงหรอกพี่ เห็นนะเอาพี่ลองเอาฝั่งเลยดิ
เดี๋ยวแป๊บ จะขันนี้เข้าไปก่อน
มันต้นตำรับมันต้องมีน็อตยึดตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
ใช่
กันคลาย แต่อันนี้มันไม่มีเอาขันแน่นๆเอา นี่เท่ว่ะพี่ แต่ตรงนี้มันไม่ตรงเนี่ยนะเสียดายตรงนี้นะ หาอะไรมางัดดึงดีว่า
ไอ
คอมันแห้ง
I love you
I love you I love you
มันจะติดกันตรงนี้เนี่ย ติดไหม
พอดี
พอดีเลยไง เอ้ยหาน็อตมาใส่ดีกว่า
ใช่
กันมันร่วง โอ้ย
ไม่ นอนแอร์ไง เรียบร้อยนี่ครับ ครับ
ขยับรถหน่อยนะ ถอยให้มันตรงกับที่ขางมันเบียดเขาหน่อย
เดี๋ยวใครจะ เดี๋ยวดิ เหมือนเต้านมอีกแล้ว ขับรถไปแก้ง่วงก็มาคำเอา เต้า เหมาะไหม
เดี๋ยวเอาน็อตอันนี้มายิงอันนี้
ครับเนี่ยผมอยากให้มันแอนอย่างเงี้ยตอนเนี้ย
เดี๋ยวช่างใหญ่เรา
เนี่ย เดี๋ยวให้พ่อดึง
หรือจะถอดมาดัดก่อนเมื่อกี้ดัดแล้วมันดัดไม่ได้มันไม่ไปอ่ะ
ต้องเอาเนี่ยมันดัดแค่ตรงนี้
ต้องดัดเข้าไป
ใช่
ดัด
ดึงแค่ตรงนี้เนี่ยเนี่ย เนี่ยทุกคนเดี๋ยวขอไล่ตัวนี้ก่อนครับ เดี๋ยวรอชมมืดๆหน่อย
อะไร
<laughs> พี่วอนเล่นซะตรงเลยพอตรงแล้วเมื่อกี้ซัดไปอีกทีหนึ่ง
เดี่ยว
เบี้ยว
อันนี้นูนเฉยเลยเนี่ย อะไรวะ ดี
ได้ตรงไปเลยทีเนี้ย
พอ
<laughs> เมื่อกี้ตรงแล้วเป็นซัดอีกทีหนึ่งเบี้ยวเลย
ดีกว่านี้เขายังเอาเลย
ดีกว่านี้เขายังเอาเลย เดี๋ยวผม ต้องช่วยกันรื้อตัวนี้แหละมันจะยากตรงนี้แหละ น็อตมันตาม
ฉีดนี่ไว้ก่อนเลยเนาะ
ฉีดโซเน็กเนาะ ไปถอดหลอดก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวหลอดแตกเสียดาย
มันยึดแน่นแล้วเนี่ย แต่ล็อกดีกว่า
ใช่ล็อกดีกว่าพี่เดี๋ยวมัน ให้มันจะได้ขันออกง่ายๆโซแนกละโลมไปเลย ผิดอัน หลอดก็ถอดหลอดออกก่อน เดี๋ยวมีตังซื้อหลอดพวกนี้ไปเป็น LED ทั้งหมดก็ แจ๋วละไฟหรี่ก็เป็นสีแดงหาหลอดสีแดงมาใส่ แล้วก็
จะเปลี่ยนได้เลยไฟดี
ใช่ แล้วก็ ไฟเลี้ยวก็เป็นไฟแฟลช
ไฟหรี่ใส่สีน้ำเงินก็ได้เนี่ย
หล่อเลยนะ
ให้ มันสีเดียวกับหางย้อมหางเลย
ไม่ได้เดี๋ยว โดนดราม่า
ไม่
โดนดราม่าอีก คนรักมีคนไม่รักมี แต่สีแดงคลาสสิก ผมชอบบางฝุ่นท้ายพี่บอลมากเลย เดี๋ยวเก็บโครงมันของผมหน่อยรอเลย โอเคทุกคน
นี่ใส่มาใหม่ขับรถเริ่มไม่ง่วงแล้ว
ขับรถเริ่มไม่ง่วงอ่ะ
<laughs> ขับไปดูไป
ขับไปดูไป
ว่ายังสู้ว่ะ
ขันไม่ออกครับต้องเจียร์ น็อตมันเป็นสนิม เนี่ยครับผมตัวนี้ผมก็ต่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวใส่ตัวครอบครับ เมื่อกี้ผมลองเอาหลอด LED ของผมมานะครับหลอดที่พี่ก้าว มาจากพี่ก้าวนะครับหลอดละ500กว่าบาท โคตรสว่างเลย เดี๋ยวไล่เปลี่ยนเป็นหลอด LED หมดเลยนะตอนนี้ขอเป็นหลอดตัวนี้ก่อนนะครับ ดูดิโอ้ย ดูนะครับความกระจายขึ้นมุมตู้นะครับเดี๋ยวถ้าเพิ่มความสว่างของหลอดไฟเป็น LED เดี๋ยวผมสั่งมา ตอนแรกกะว่าจะแบบคลาสสิกอย่างนี้ครับ เมื่อกี้เราเอา LED มาเสียบโอ้โหโคตรสว่าง ก็เดี๋ยวเจอกันตอนนี้ก็ใช้ของนี้ไปก่อนนะครับผม โคตรอลังการเลยทีนี้ถ้าเป็นหลอด LED ของเดิมก็จะเป็นตัวนี้ ฮะ ไฟอะไรพี่
ไฟมันอ่อนแล้วเนี่ยดูแล้ว
อ๋อ
ไฟลาวอยู่ปะล่ะ
อยู่
ต่อไฟหน่อยได้ไหม
เนี่ย
มืดแล้วเนี่ยไม่ได้
อ๋อไฟใช้อะเหรอโอเคโอเค เจ้าสาวลัวบาง
เออ ต่อไฟอยู่ไฟ ได้ไหมล่ะ เออ เมียเก่าที่เลิกกันไปก็เล่นไพ่นี่แหละ แล้วเมียเก่าเลิกกันไปก็เล่นไพ่นี่แหละ เตะพาวงเลย เมียเก่าที่เลิกกันไปก็เล่นไพ่นี่แหละแม่งเล่นไพ่มากเตะพาวงเลย
เห็นไหม
หูแตกเขาบอก
พี่บอยคุยกับเด็ก โคตรโหด งานเข้า
ทำไมอ่ะ
สายไฟสั้น
มันเป็นเอ้าทำไมไม่ตัดให้มันในนี่หน่อยนะ
อันนี้มันของเดิมว่าจะเก็บไว้
เห็นไหม
ไม่ถึงเดี๋ยวต่อหน่อยเดียวพี่
ตัดให้มันเนี่ยตัดให้มันเหลือแค่ ตัดให้มันเหลือสักนิ้วหนึ่งก็ได้เอาไว้ต่อได้แค่นั้นเอง
เหรอ
เออ
ได้
เนี่ยกันไกลอยู่เนี่ย
เรียบร้อย เรื่องมีอยู่ว่า น็อตเบอร์8ที่ว่ามันติดมากับของเต้านะครับของเต้าโคมไฟอ่ะ มันเฮ้ยเหยียบตัวนี้ด้วย นั่นแหละ มันขันไม่ออกขาดก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นน็อตเบอร์10
ไม่ตัวเองไปหาเบอร์8มาไม่ได้
ใช่ผมไปหาเบอร์8มาไม่ได้ได้เบอร์6มาแต่เบอร์6มันเล็กไปหน่อย
ครับ เอาเลยครับไม่เป็นไรมีกระป๋องอยู่
<laughs>
อ๋อไม่ละครับกินเบียร์อยู่ครับ
เรียบร้อย ก็ต้องเปลี่ยนเป็นน็อตเบอร์10ทั้งแถบเลยนะครับฝั่งนี้ เดี๋ยวหลอด LED เดี๋ยวสั่งมาเปลี่ยนใหม่นะครับ สีแดงแล้วก็เหลืองเลมอนไฟเลี้ยวเป็นเหลืองเลมอนกระพริบรอชมนะครับเมื่อกี้ไปกดสั่งแล้วมันไม่มีของครับ แจ๋ว ผมจะพามาดูอะไรทุกคน เมื่อกี้ผมถอดหลอดไฟเลี้ยวข้างประตูนะครับ มาใส่ตรงหางพี่บอลโอ้โห ดูดิ โคตรมีมิตินะพี่นะ โอ้โหดูนะครับ แล้วกระพริบโคตรเท่อะ
อ๋อของนนท์มันต่ำลงมา
ใช่ของผมมันต่ำของพี่มันสูงของผมมันต้องมีขา นี่ครับเดี๋ยวผมจะไล่เปลี่ยนทั้งหางเลย แต่เมื่อกี้เข้าไปดูของแล้วครับของไม่มีเดี๋ยวลองติดต่อพี่ก้าวดูครับเผื่อมีโอ้โห
มองหันนาน
มอขนาด นี่แหละทำไมผมถึงอยากได้โคมใส เพราะมันไปได้หลายลูกเล่นมาก
คุ้มค่ากับการรอคอย
คุ้มค่ากับการรอคอยครับ ก็เดี๋ยวก็เหลืออีกประมาณ4หลอดที่ต้องสั่งมาแล้วก็หลอดแดงอีก6หลอดนะครับ
เสื้อแดงเหรอ
ไฟเลี้ยวก็จะเอาเป็นสีแดงเหมือนเดิม คลาสสิกดีเนาะพี่เนาะ
สีแดง
อันนี้ก็เดี๋ยวตรงนี้ใช้ไปก่อนนะครับไออันกลางเนี่ยเพราะว่าหลอดไม่มี โอ้โหดูดิ ความแตกต่างเลยอะ่ะ เดี๋ยวผมจะไปใส่กล่องไฟเลี้ยวสเต็ปมั่งนะที่แบบกระพริบอย่างนั้นบุ๊บบุ๊บบุ๊บมั่งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไล่ต่อนะครับคืนนี้ว่าจะเอาให้เสร็จเหลืออีกฝั่งนึงนะครับยึดน็อตอะไรหมดแล้วเหลือเดินสายไฟกับ เหลือเดินสายไฟกับใส่โคมแก้วแล้วก็ใส่หลอดไฟก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับตรงนี้ก็เดี๋ยวของพี่บอลตอนนี้เป็นสีขาวนะครับเดี๋ยวไปติดให้มันเป็นสีเดียวกับผมนะครับ นี่ครับ ถึงจะคนละสายพันธุ์นะครับแต่ก็ญี่ปุ่นเหมือนกัน อีซูก็ญี่ปุ่น Hino น้อยก็ญี่ปุ่นนะครับแต่แค่คนละรุ่นผมจะแต่งให้มันเหมือนกันนะครับแบบ clean ๆเหมือนกันนะครับรอชมรอชม เป็นไงพี่บอล
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวจะแต่งให้มันเหมือนกันแหละ clean ๆเหมือนกัน บางฝุ่นก็มาเหมือนกันและทรงมาเหมือนกันเยอะแล้วนะ อาจจะไม่เหมือนกันตรง 100% หรอกเนาะ แต่แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห โอ้โหดูของพี่สว่างดิดูในกล้องดิ โอ้ยโคตรสวย
รถเจ๊รถเจ๊
รถเจรถอโปครับ คันนี้รถอโปนะคันนี้รถพี่ลูกปัดส่วนเราพี่บอลรับจ้างขับ เราเป็นลูกน้อง รับจ้างขับ
โบนัสไม่น่าจะมี
โบนัสปีนี้ไม่น่าจะมีเพราะแต่งรถเยอะเหลือเกินนะครับ โอ้โหพี่บอลของพี่บอลแจ่มจริงว่ะ ของผมมันกระจายมันแจ่มแบบกระจาย
มันเป็นโคมขาว
ใช่มันเป็นโคมขาว
กันไกลผมไปไหน
กรรไกรเหรออยู่ฝั่งนี้นี่ผมเอาไปไว้ตรงนั้นหมดละโอเค
ถ้าเราไม่อยู่นี่
วันนี้ช่างใหญ่บ้านเราไม่อยู่
ใช่
เมื่อกี้ไฟ ราวข้างฝั่งซ้าย พี่บอลไล่ใหม่หมดเลย
เกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้ว
เกือบถึงมือช่างใหญ่แล้ว
เกือบถึงมือช่างใหญ่ <laughs> พี่บอลแสดงตัวแล้วพี่บอลทำได้แล้วเนี่ย
ไหนไปแล้ว
ไม่มีใครรู้นะ
<laughs> เขายังชั่ว
ก็ยังชั่ว เดี๋ยวจะพามาดูทุกคนตอนนี้ใส่เสร็จแล้วนะครับซ้ายขวาเป็นที่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวไฟเลี้ยวอ่ะทั้งคันจะเป็นสีนี้เลย
เอ้ยไฟเลี้ยวอย่างงี้พอเปิดปุ๊บเลี้ยวเลยนะครับ
เดี๋ยว พอเปิดเลี้ยวเลยนะครับ
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย ไปมาใกล้ๆนี่โดนเลยนะระวังนะ
ใครมาใกล้ๆที่โดนเลยนะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะสั่งไฟเลี้ยวแบบนี้มาให้อีก2คู่ แล้วก็ไฟหรี่แดงอีก3คู่ไฟหรี่แดงจะไม่กระพริบนะครับจะแบบแดงเลยนะ โหเลยแหละ
แดงสตรอเบอรี่
แดงสตรอเบอรี่ด้วยโอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับดูดิ ดูความสว่างของเขานะครับ โอ้โห นี่ครับ เขาจะได้รู้ว่าเวลาเราจะเลี้ยวเราจะอะไรอ่ะ บางทีรถใหญ่ เราจะเลี้ยวที่ขนาดเห็นไฟเลี้ยวยังไม่อยากจะให้อยู่นะ
ใช่
ครับ
โอ้โหมันย้อมลงมายันผ้าใบเห็นไหม
ใช่มันกระจายนะครับคือมันไม่แทงตานะมันกระจาย กับพุ่งออกข้างนะครับดู เป็นเงาดูเป็นเงาแบบแสงนะครับ ถ้าใส่ทั้งคันนี่บูบบูบบูบก็ ตัวหลอดอ่ะมันเป็น step ของมันอยู่แล้วในตัวหลอดนะครับผมถอดออกมาจากข้างประตูแหละแล้วก็เอามาใส่ให้พี่บอลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสั่งมาใส่อีก ก็เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับคุ้มค่ากับการรอคอยพี่บอลว่า โอ้โห
น่าถ่ายเลย
หล่อ พูดถึงโบนัสปีนี้ไม่น่าจะมีทั้งคู่อ่ะ โดนทั้งคู่แน่ ผมว่า เพราะว่า <laughs> เดือนนี้โดนบ่นอ่ะผมทำรถจนโดนบ่นอ่ะ โอ้โห นี่ครับ ขนาดว่าเป็นไฟหรี่เห็นไหม ตอนนี้หลอดมัน
กล้องมันคัดแสงออกมาสวยมาก
ใช่พี่ ถ้าหลอดมันเป็นหลอดเดิมใช่ไหม ดูความกระจายของไฟนะครับขึ้นตู้อย่างนี้เลย แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นหลอด LED สีแดงอ่ะโอ้โหมันจะสว่างกว่าเดิมชิปมันเยอะกว่าเดิมอ่ะผมว่านู่นกลางตู้อ่ะก็ดูเนี่ยเด็ ก็ดูผมปล่อยไฟเลี้ยวเด็ปลายตู้อ่ะ มันจะก็แบบกระจายแบบกระจายแบบเป็นดาวกระจายนะครับ โอ้โห
เหมาะขนาด
มันขนาด ก็ถ้าใครอยากได้หลอดพวกนี้นะ หาซื้อตามอะไหล่เก่าญี่ปุ่น วันนี้เราก็วิ่งมอเตอร์ไซค์ไปเอามา
ใช่
ผมเจอโคมใสวันนั้นเขาขายมา10โคม ผมโทรเลยแล้วก็ให้แม่บ้านจ่ายตังค์ให้ตาม step ครับ ออกจ่ายตังค์ให้หน่อยต้องเอาโคมใสเท่านั้นแล้วมันเป็นโคมแก้วนะครับ
ไอ้500โอน1,000อะเนาะ
500โอน1,000แล้วแล้วให้เขาทอนกลับมา <laughs> ตาม step
ไปบอกเขานะแต่เขารู้
<laughs> ก็เดี๋ยวเก็บของเก็บอะไรครับเดี๋ยวจะไปหากินข้าวกันแล้ว โหสวยมากถ้าได้ตรงนี้อีกได้ตรงนั้นอีกนะ ก็ดูมุมนี้ดิ โอ้โห Hino น้อยนี่เปลี่ยนไปเยอะมากนะ พูดในมุมเพราะว่าเราคนทำเราก็ยังว่ามันเปลี่ยนไปเยอะคนที่เขานานๆมาเห็นนะ เพราะว่ารถคันนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนนะที่ติดตาม YouTube ผมมาจะเห็นเลยว่ารถคันนี้ผมได้มาอย่างไง แล้วสภาพแบบไหน แล้วก็มาอยู่กับพี่บอล ผมก็มาไล่เก็บสภาพ พอไล่เก็บสภาพทีนี้พี่บอลเช็ดล้างอีกทีนี้เรียบร้อยเลย เงาไปอีกทีนี้ โอ้โหเดี๋ยวเงากว่านี้อีกนะพี่ เดี๋ยวไล่เก็บไปเรื่อย ครอบดุมเนี่ยเอาแบบยังไงนะพี่
เบนซ์เลย
เบนซ์ลายเบนซ์อะไรเบนซ์ยังไงไหนเรา ลองมาทำท่าที่พี่
จะได้ไม่เหมือนใครจะได้ไม่เหมือน
เบนซ์ครอบ
ก็
ตัวใหญ่
จะได้ไม่เหมือนใคร
ใช่ ประมาณเอาเดือนไหนดีพี่ น่าจะปีหน้าเนอะ
เดี๋ยวต้องทำเรื่องเบิกก่อน
ปีนี้ ทำเรื่องเบิกก่อน
เรื่องเบิกเจ๊
ใช่ ล้อหางผมก็จะแบบบลึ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 บแล้วตัวหัวก็เอาน้อยๆหรือว่าเอาใหญ่ทั้งหัวทั้งหางเลย ก็ใครสนใจเป็นสปอนเซอร์ก็ทักมานะ <laughs> โอเคทุกคน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับไฟเลี้ยวไฟหรี่
เหลือเปลี่ยนอย่างเดียว
เหลือเปลี่ยนอย่างเดียวเหลือเปลี่ยนหลอด
สวยจริง
เดี๋ยววันไหนผมได้หลอดมาเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ
ไม่คิดว่ามันจะ
เนาะ
สวย
ผมมองว่ามันกระจายสวยอะ เนี่ย ขึ้นไปครึ่งตู้เลยดูดิ แล้วถ้ายิ่งหลอดยิ่งแจ่มอะชิปยิ่งเยอะอะยิ่งสว่าง โอ้โห ก็โอเคผมค่ะ เดี๋ยวเก็บของไปหากินข้าวครับหิวข้าวกันแล้ว ใครมารับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์ด้วยครับ
ไฟเหลืองก็มีไปใส่ รีวิวอ่ะ
มันขั้วบิดเหมือนกันพี่มันร้อนเมื่อกี้ผมใส่แล้ว
เนี่ย
จับไม่ไหว
อ๋อ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนหลอดทีเดียว
อุ้ย
เฮ้ยไฟมันดับยังไง
นี่พี่ดู
อ๋อพี่ดับไฟ อุ้ยก็สว่างแล้วเนี่ย
ระว่างอยู่ ตอนแรกว่ามันแดงไง
เฮ้อ แค่โคตรคลาสสิกอะเนาะ
เดี๋ยวหาไฟมาย้อมลงดีกว่า
เนาะ
ดีกว่านะ
ใช่
หาไฟมายิงลงพื้นเนาะ
พี่ผมว่าไอพี่ว่าหาไฟยิงลงพื้นผมว่าเปลี่ยนหลอดปั๊บแม่งยิงลงพื้นเลย
ใช่ใช่
แค่พี่ดูไฟหรี่พี่ดิยิงแม่งดูดิแบบกว้างมากเลยพี่ ถ้าเป็นสีแดงอะผมว่าแดงแบบกระจายใหญ่มาก ของมันต้องมี ไปแล้วผมบ๊ายบายสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับผม ตอนนี้ก็อัปเดตรถเรื่อยๆครับ เก็บบูรณะเก็บสภาพเก็บอะไรไปเรื่อยๆ ช่วงนี้พอได้วิ่งงานก็พอมีกำไรหน่อยแล้วก็เราก็มาทำรถ โอเคครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ